สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับผมก็หายไปอาทิตย์หนึ่งนะขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมโอเค วันนี้นะผมก็จะมาอัปเดตนะครับเว็บขุดนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ได้เขาเรียกว่าอะไรได้โดนแบบได้โดนแบนไป รู้สึกว่าจะสอง สองเดือนกว่าๆนะครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งเปิดมาได้เนาะก็ด้วยเหตุผลที่ว่าผมใช้เอ่อ ไอ พี สลับกันอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็เลยแบนผมไป สองเดือนนะจริงๆผมจะทิ้งเว็บตัวนี้ไปแล้วเนาะสำหรับในมือถือนะครับผมเพราะว่าผมก็ไปเปิด ในคอมนะครับไปเปิดในคอมอีกบัญชีหนึ่งแต่มันคนละเน็ตกันคนละ ไอ พี กันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ ไอ ดี ตัวนี้กลับมาแล้วอยู่ดีๆก็กลับมานะครับผมก็ไม่ ไม่มั่นใจว่าเอ้ยมันมันเป็นเพราะอะไรเนาะหรือว่าเขา ตรวจสอบผิด หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมใช้เน็ตมือถือมาตลอดนั่นเองนะครับโอเคก็อันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตดูว่าเอ้ยถ้ากลับมาแล้วมันยังสามารถถอนได้ไหมนะ ส่วนเพื่อนนะครับที่เล่นตัวนี้อยู่นะผมแนะนำนะให้เพื่อนๆนะครับผมเวลาเคลมได้หรือว่าขุดได้นะครับให้ถอนทันทีเลยเนาะเพราะว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งเราโดนโดนแบบผมขึ้นมาเนาะมันเหรียญมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะค้างอยู่ในนั้นเนาะทำให้เราเสียดายนั่นเองนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนเนาะส่วนวิธีการขุดนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปสอนแบบละเอียดให้เนาะเพราะว่าผมทำไปค่อนข้างหลายคลิปมากๆเลยเนาะวันนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนว่ายังสามารถถอนได้อยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองถอนสดๆให้เพื่อนดูว่ามันยังสามารถถอนได้ หรือเปล่านะครับสำหรับเว็บขุดตัวนี้เนาะก็ไปที่ผมจะไปที่ swap ก่อนเนาะเพราะว่าผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาขุดกับมือถือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดมือถือเนาะครับช่วงนี้เดินทางบ่อยมากๆเลยก็ขออภัยด้วยนะเพราะ เพราะว่าผมมีลูกน้อยนะครับผมเนาะอัตราการแลกของผมก็อยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครไม่อยากโดนค่าธรรมเนียมแบบผมเนาะก็ต้องขุดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม ขุดเข้าไปเรื่อยๆแต่อันนี้ผมก็ทำให้ดูว่าเอ้ยมันยังสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ อ่าผมจะลองดู อ่าเดี๋ยวผมจะแลกสักประมาณแปดดอลนะครับเพราะผมมีอยู่แล้วประมาณสี่ดอล อ่าแปด แปดจุดสองแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเคกด exchange ได้เลยอันนี้สำหรับ อ่าไม่ได้ขุดนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากถอนทันทีแต่ต้องเสีย สี่เปอร์เซ็นต์ ในการ swap เหรียญหรือว่าแลกเปลี่ยนเหรียญนั่นเองนะครับทีนี้ไปในส่วนของการถอนนะครับ อ่าโอเค ถ้าใครไม่เห็นเหรียญที่เรามีนะครับก็ให้เพื่อนไปกดที่ Hide Small Balance ตรงนี้นะครับมันจะซ่อน อ่าเหรียญที่ไม่มี เหรียญที่เราไม่ได้ขุดไว้นะครับมันจะซ่อนทั้งหมดเลย อ่าโอเค ตอนนี้มัน balance มันหมดเนาะนะครับ มันหมด เดี๋ยวผมจะลองถอนดูว่ามันยังเหลือให้เราถอนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาแอดมินเขายังน่าจะยังไม่ได้เติมนะนะครับ โอเค การถอนก็ง่ายๆเลยนะ ก็คือให้เพื่อนไป add กระเป๋าที่ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ add กระเป๋า Faucetpay ก็ใช้อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay add เข้าไปแบบนี้นะครับ ใครที่ add แล้วนะครับ ตรงนี้อ่าไหมเขาไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ เราก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ประมาณนี้ สิบสาม ดอลเดี๋ยวผมจะลอง test ถอนดูก่อนเนาะว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่ามันสีแดงนะครับ มันก็เกือบเกือบหมดแล้ว โอเค กด request อ่าโอเค ตอนนี้นะครับตัว USDT เขาหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเรายังสามารถถอนเหรียญอื่นได้หรือเปล่านะครับ อ่าโอเค ถ้าสมมุติว่าผมอยากถอนเหรียญอื่นนะ ผมต้อง swap USDT อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ swap ให้ดูเลย เพราะว่ายังไงก็ลอง test ถอนแล้วนะครับ แต่ก็การ swap อีกรอบหนึ่งก็คือเราก็ต้องเสียอีก สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราไม่เสียเนาะ เราเสียอีกเพิ่มนะครับ แต่เพื่อเช็คว่าจะถอนได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คเหรียญก่อนว่าเหรียญไหนมันยังสามารถถอนได้อยู่นะครับ เหรียญมันจะหมดค่อนข้างเยอะ อ่า TRX ก็สามารถถอนได้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะ swap ไปเป็น TRX แล้วกันนะครับ ก็วิธี swap ก็เหมือนเดิมเลยนะ ไปที่ขีดสามขีดด้านบน แล้วก็ไปที่คำว่า swap ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองลอง test แลกอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางนี้ผมจะแลกจากเหรียญทั้งหมดเลย แล้วก็ไปที่ TRX อ่า TRX มันก็ไม่ค่อยอ่าดีดลงดีดขึ้นแรงเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็อ่าลองดู โอเค ผมจะแลกทั้งหมดเลย ก็กด exchange นะครับปุ๊บ อ่า ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ยู เอส เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบสาม TRX นะครับ โอเค ทีนี้ไปที่ถอนนะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูว่ามันเข้าทันทีหรือเปล่านะครับ อ่า โอเค เลื่อนมาที่ TRX นะครับ นี่ ก็ขีด Balance Status ตรงนี้เขาเต็มเนาะ ก็ยังผมคิดว่าน่าจะถอนได้อยู่ กดเข้าไปเลย นี่เขาบอกว่าจะเข้าภายใน สอง วินาทีนะ ประมาณนะครับ ก็คือ หนึ่ง น่าจะ หนึ่ง วินาทีเข้าเลย เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีอีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay นะครับ พอใคร add เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Request ตรงนี้ได้เลย มันจะเข้าทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนว่าได้หรือเปล่า ปึ๊บ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม TRX เดี๋ยวผมพาไปเช็คในกระเป๋า USDT นะว่า อ่า ถอนเร็วอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่านะครับ ก็กลับมาครั้งนี้เนาะ ก็ผมจะได้เท่าไหร่ก็จะถอนออกหมดเลย แล้วก็จะอัปเดตการถอนให้เพื่อนดูด้วยเนาะ เพราะว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งผมโดนแบนไปนะครับ แล้วมันอาจจะแบบว่าถอนไม่ได้นะครับผม ก็ลองต้องถอนไว้ก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ Final Auto Claim นะครับ เว็บนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ แต่เปลี่ยน เอ่อ สเต็ปนิดนึงก็คือขุดแล้วถอนเลยนะครับ เคลมแล้วถอนเลยดีกว่านะครับ ภายในหนึ่งวัน ภายในวันเดียวเลย มันจะปลอดภัยกว่าเนาะนะครับ เพราะว่าขณะที่เว็บที่ผมคิดว่ามันโอเคแล้วนะ มันยังแบนผมได้เลยเนาะ ก็ เอ่อ ก็เลยไม่แน่ใจนะครับ ก็ทำเสร็จถอนเลย ทำเสร็จถอนเลยดีกว่านะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้ยังเล่นได้ตามปกติเนาะนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ